ท่านที่
ทางนี้กันนะเผื่อพี่นะสิ่งดินแดงกับสิ่งอันนี้
นะคะท่านที่ ความชัดเจนเรายังไม่กระจ่างเราก็ผูกตรงกลางเอวนะแต่แต่กลางคอไม่ต้องผูกนะ
เรามาร่วมแรงร่วมใจกันนะเผื่อพี่นะเรามาทำบุญตามศรัทธาเผื่อพี่นะห้าบาทสิบบาท
เดี๋ยวหายใจไม่ค่อยออก
ก็มาร่วมบุญกันได้มาร่วมบุญกันได้ในจุดนี้จุดนี้
นะเจ้าค่ะ อาเรียนเชิญค่ะคุณพ่อคุณแม่ท่านใดจะร่วมสร้างทาง
มาช่วยกันหิ้วมาช่วยกันถือบุญกันก่อนนะเผื่อพี่นะห้าบาทสิบบาท
ซื้อก้อนหินสร้างทางนะคะทางขึ้นทางลงของเราหนึ่งร้อยสองโค้งมาตรงนี้นะคะเท่าไหร่ก็ได้แล้วแต่กำลังศรัทธาคุณแม่สวัสดีเจ้าค่ะว่าไง
เจริญเนอะก็ขอให้ อ่า รวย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 มั่งมีสีสุขทำมาค้าขายก็ขอเจริญรุ่งเรืองรุ่งโรจน์ตลอดทุกกาลเวลาเถิดสาธุขอคุณพระรักษาเทวดาได้โปรดคุ้มครองด้วยทีเดียวเนอะ
นะเอาทำเท่าไรเราอธิษฐานติดไปเลยจ้ะเดี๋ยวเรามอบวัตถุมงคลให้นะตรงนี้เราทำยี่สิบทำห้าสิบนะนะปกหมดแล้วนะไม่เป็นไรนะเออเราไม่ว่าการทำหนึ่งร้อยเรามอบ
านบาท เจ้าค่ะ นางฟ้าช่วยจดชื่อจารึกบันทึกชื่อของคุณพรทิพย์น้อยวงและครอบครัวเอาไว้ในบัญชีสวรรค์ด้วย Book Bank of Paradise จดชื่อของท่านเอาไว้ทันควันบัญชีสวรรค์ปรากฏชื่อท่านแล้วทันทีนะเอาอธิษฐานใส่มือกันมาสักคนละใบคนละเหรียญนะทำบุญกับท่านพ่อเขียนกันตรงนี้เลยนะครับจะต่อแบงค์หรือจะใส่ถังเงินถังทองนะครับให้เก็บเงินอยู่อีติปิโสนกรึงกำลังเก็บสตังค์ให้อยู่เก็บใส่ตู้เก็บใส่ถังเก็บสตังค์เอาไว้นะอาเจ้าค่ะอาสาธุสาธุอนุโมทนาต่อแบงค์ต่อบุญกันตรงนี้ให้ยาวสวัยต่อกันให้สวยๆจะได้ถูกหวย
ยินดีให้รบกวนจ้ะยินดีให้รบกวนจ้ะสาธุณัฐพลกำลังของนักปราชญ์วิเศษพระอาราย ยิ้มอย่างนี้อันตราย กัญญาพรสมภักดี ลงตรงไหนลงตรงไหนรอตรงไหนจ้ารอตรงไหน
ทำไมอ่ะ
ของหลวงปู่นงนี่จะสาธุชนจ๋าลูกหลานจ๋านี่นะนะเหรียญของหลวงปู่นงประธานสงฆ์ในการจัดงานนมัสการพระกิจจะได้เบิกเนตรให้จ้ะหลวงปู่จะได้เบิกเนตรให้จ้ะเชิญจ้ะหลานสาวจ๋าหลวงปู่จะได้เบิกเนตรให้จ้ะเชิญจ้ะเบิกเนตรเปิดดวงนะเอากระเป๋าสตางค์เข้ามาด้านในหลวงปู่จะได้อธิษฐานจิตนะเจิมกระเป๋าเป่ากระหม่อมแล้วก็มอบของดีที่สุดของดีของขลังของดังที่สุดบน
ท่านใจจ้ะ
สมฉายา
แล้วแต่กำลังทรัพย์กำลังศรัทธาของท่านทุกท่านที่จะร่วมการการกุศลกับหลวงพ่อจ้ะ
เป็นมหาเศรษฐีมีตั้งยี่สิบกว่าล้านนะเสียล้านพอ
ศรัทธาที่ท่านร่วมการการกุศลกับหลวงพ่อหลวงพ่อที่จะมาขอพรขอบุญขอบารมีจ้ะให้นั่งคอยด้านนี้เลยจ้ะเดี๋ยวคอยชุดต่อไปจ้ะเดี๋ยวหลวงพ่อจะ
ไอ้หนูลูก ต้นไปหรือเปล่าลูก
พักนึกไปกับเร็กซ์นะ อะไรนะฉันพูดจริงจอนฉันจะไปคุยกับเธอขอให้เธอหายโกรธนายแล้วฉันก็เห็นหมอนั่นมารับเธอพวกเขาไปที่แฮชเชลอ่ะ ไม่อยากเชื่อเลยว่านายจะทำแบบนี้นายคิดว่าฉันโง่นักหรือไงถ้าว่านายคิดว่าการกูเรื่องแบบนี้แล้วจะทำให้ฉันเลือกนายแทนที่จะเลือกเธอนายก็บ้าไปแล้วอ่ะนี่เป็นเรื่องจริงฉันบอกได้เลย เอางี้นะใส่หัวไปซะ รู้ตัวไหมนายทำตัวงี่เง่ามากรู้หรือเปล่า อะไรนะฉันเหรองี่เง่าอ่ะใช่นายนั่นแหละทีนี้ช่วยหุบรูปากแล้วฟังฉันสักเดี๋ยวได้ไหมฮะรูปากเหรอใช่ไหมวะ